สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดลิงก์นะครับใครที่อยากสั่งแจ่วบองนะครับแล้วก็ส่งปลากดลิงก์ด้านล่างเลยครับ
ร่วมกัน เป็นบุญร่วมกันเป็นร่มโพ
เอาให้แม่หายคิดถึงหน่อย
ร่วมมาทำบุญร่วมกันนะครับ ที่จะไป หากันต่อไปนั่ง
แม่ติดตามทุกวัน
แต่ว่าหมองนั่งก็คือสิบ่มีเลยล่ะแม่ เออเบิ่งแล้วนี่บ่มีหมองนั่งดอกเบิ่งหมอลำ เออหลายโพดคนก็เลย
เอาอีกรูปหนึ่งขอรูป
เออมือสุดท้ายเนาะ หมอลำใหม่นี่แล้วล่ะ หมอลำบ่เคยมาเนาะ มีโอกาสพี่น้องนั่ง ซุมื้อนี้หมอลำมันมีโทรศัพท์ นะครับ อ่า อ่าเบิ่งเอากันเด้ออ่ายืนเอากันพี่น้องสถานที่คับแคบนะครับ บ่มีงานนี่จะกวางขวางอยู่เด้อพอมีงานแล้วมันแคบแคบนะครับ เออแต่สุดหลังพี่น้องได้มาร่วมบุญกันพี่น้องถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเอาเชิญด้านในพี่เชิญด้านในนะครับ เข้ามาด้านในท่านเลยนะครับเราร่วมทำบุญกันนะครับว่าธรรมะไม่เป็นไรนะครับปัจจัยที่ทีมงานเอามาตังใส่ตู้วัดกระทรวงทางกันเอามาตังใส่ตู้เลย
สวัสดีพี่น้องครับ เสียงจากทุกกิจกรรมครับผมเพื่อให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้ครับ
ร่วมทำบุญกันจะมากจะน้อยไม่เป็นไร
รุ่นแรกด้วย
ขอให้มีอามีงานมีโก
โซโมที ฟรีนะครับผมผมแจ้งครับ
นะครับ ห้าบาทสิบบาทก็ทำได้นะ
รุ่นที่สองตอนนี้ยังเหลืออยู่นะครับ
ห้าบาทสิบบาทก็ทำได้เป็นกุศลเป็นเรื่องไม่เป็นไรนะครับ
สบู่อาบน้ำฟาเร่นะครับผมปกติร้อยยี่สิบห้าบาทมือนี้เขาก็ขายพี่น้อง
ที่ปัจจัยของโลกในที่เหลือคนตกทุกข์ได้ยากใน
ลดโปรโมชั่นพิเศษเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
คุณ
ผู้ใดอยากได้ยกมือพี่น้องเด้อครับผมที่รักเองไปส่งนะ
ไม่เป็นเยอะนะ ที่ตัว
หรือว่าให้ทีมพระเอกของเราไปส่งนะครับเพียงแค่ครึ่งเติมพันเท่านั้นเองครับเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ
แต่ไม่โกไม่ไพ่ ที่ ที่วัดที่แก่ที่ทุกโลก เป็นโลกที่
ที่ร้อยยี่สิบห้าบาทแล้ว
คอย มา มาทำสนองข้อความต่ออายุกัน
นะครับพี่น้องครับยกมือขึ้นได้นะครับผม
นะครับถวายโลงศพถวายผ้าขาวไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ที่เราเตรียมไปส่งนะครับ เอกวิศักดิ์ผู้สิทธิ์ของผู้สิทธิ์นะครับ
พอบอกกันกันก่อน
การบริหารธุรกิจนะครับแล้วการที่จะทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับผม
นะครับ มีของหมอบอกของบุญให้พี่น้องได้ทานกันอานิสงส์ของการถวายโลงศพอานิสงส์ของการถวายผ้าขาว
นั่นเป็นที่ดีมากกับที่ของเรา นะครับผม ได้รับที่ดีกันนะพี่น้องเนาะ
นะครับ
สบู่อาบน้ำฟาเร่ยังเหลือนะครับตอนนี้เสริมโอที
วัดที่พระที่ มา เออชาติหน้าจะได้สั่งสมไปจะรู้กันก่อนใด
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ
เออร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณครับขอบคุณหลาย
ในทางแห่งดี รวยเดือนรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอ้าวโอ้พี่น้องกันทิ้งกันมาหลายแล้ว
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับพี่น้องครับเรียนเชิญนะที่ทุกกิจกรรมของเราที่ถูกให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการของเราใน
เป็นรักษา
ปลาตองค่ะแม่ร้อยห้าสิบบาท
ฤดูกาลนี้ครับ
มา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 
แม่เป็นแล้วเลยแม่
ไอต้นสีแดงนี่ยังลงยังอยู่นะครับพระเอกโอเฉลิมชัย
เขียนเขียน อ่ามาเด้อพี่น้องเด้อมา
ฮะ
พี่โอ
มามา
คนยิ่งยงพระเอกวิลาศักดิ์ยังอยู่พี่น้องเด้อนะครับผม
หมอลำแล้วนะครับ อ่า ที่หมอลำสู่เล่นสู่เวทีเอากี่นาทีนี่บัด
เรียนเชิญได้ตามนะครับ ตามครับผมเสียบหลายกินฮอดคนแซ่บฮอดพี่หลอกนะพี่น้องเด้อ
อ่า อีกไม่กี่นาทีล่ะ กี่นาทีล่ะ
อ่ะเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับน้องแตงครับผม
แล้วหายเรื่อง
อ่ะก็ส เดือนเดือนหน้านะครับยกมือขึ้นเดี๋ยวเราจะเดินไปส่งเองนะครับเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับพี่น้องทุกท่านครับ
ในการทำบุญไปยังนั่งไปเรื่อยๆเยอะ เอามาจากไหนเนาะมาว่าเขาจีเขามันเหลืออยู่
ปลาปลาปลาบองต๊อนะครับและจะเป็นกระดูกปลาเล่ของเราด้วย
หน่อย นะครับอนุโมกัน
เราจะเดินมาส่งเองนะครับพี่น้องทุกท่านครับเอาจากไม่ถึงพี่น้องเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับผม
หก ก็ พูดถึงคุณก็จะ นะครับภาษาธุสาธุทำบุญสี่สิบบาท
จากราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทวันนี้เราไม่ขายเราตัดทอนราคาลงเหลือแค่เก้าสิบเก้าบาทครับอ่ะ
มา อนุโมทนา ครับ พี่น้อง
แม่แม่
พี่น้อง
ที่ว่าง
เอาลูกมาเนี่ย
ทุกท่านเด้อ
กับที่
ก็ว่าง
พี่
ยังเหลือ
ไป
พี่ส่งพี่น้องเด้อ
อยู่ แต่ก็หลายแล้วล่ะ
คุณเกิดคุณครับผมสบู่ด้วย
นะครับ
ตัวไหนครับตัวไหน
ที่สุดท้ายนี่
ผมบอกเลยพี่น้องพี่น้องหลายคนนะครับ
เป็นดีมีบุญนั่นขึ้นดีทีมงานนะครับมาร่วมไหว้
ขอบคุณแรงเชียร์ใจครับผม ที่แต่สปอร์ตครับพี่น้องสุขภาพเด้อเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับยกมือยืนขึ้นครับเดี๋ยวทีมงานของเราเดินไปส่งพนะ
ของคณะนะครับจะเป็นบุญบังไฟกี่พุ่มถูกพุ่มถูก วันนี้มันอีกเยอะ
พนะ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 
รับต้องทุกอย่างพนะ
อ่ะคุณเอมี่ นี่เป็นน้องครับผม
คิ้วกันแน่คนละกล่องสองกล่องเด้อไปหนาเป็นไร
อ่ะคุณอาจารย์ครับผมคนไหนก็ได้
ตัวละเจ็ดกล่องกว่าดอก
จากพระท่าน
นะครับ ยกเลิกผมไม่พี่น้องเด้อ
เอา
มือกับขายมาแล้ว
ยกเลิกผมส่งนะครับเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทครับยกมือ
ขี่รถหาขายที่มือสอง
เอา
ตอนเริ่มเหลือง
ส่งน้ำส่งเปลี่ยนนะจากพระแม่ธรณี
ตอนเริ่มเหลืองแล้วเนี่ยตอน
มันไม่เห็นพระเอกมันไม่เห็นพระเอก
ก็ดี
อ่ะเรียนเชิญ
ฝ่ายพระคุณสายศรัทธาลูกหลานกตัญญู
ปกติราคาเท่าไหร่นะครับพี่เอมี่
ที่เป็นเรื่องญาติพี่น้องเจ้า
เออเนาะ
เนี่ย
กรรมนายเวรเจ้าคุณแม่ต
ร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้าบาทตอนนี้เราไม่ขายเราลดราคาให้พี่น้องเพิ่มให้พิเศษพี่น้องเราเป็นพิเศษ
า ที่พระแม่นางธรณี รับรู้รับทราบ
อ่ะ
แค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับยกมือขึ้นด้วยพี่น้องเด้อ
นะครับโอกาสที่ได้ก็อีกมาส่งงานมาทำบุญถวายงานศพ
เดี๋ยวทีมงานของเราจะเดินไปส่งท่านเองนะครับ
อุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อนั่นคุณแม่นี่
พี่น้องไม่สะดวกงานออกมาแล้วก็มี
นะครับ
ไปแล้วปลา
อีกหนึ่งกิจกรรมที่
ได้สร้างแล้ว
เอาปลาสดไปแล้วโชว์พร้อมไหม
ยังเหลืออยู่ ก็คือปลาร้าบอง
เนี่ยนะครับอาทุกคนเข้าจ๋า
พอปลาสดไปพี่สั่งไป
ตอน
นะครับที่ว่าง
รถจักรยาน
อาจจะเดินเข้ามาเลยครับสะดวกเข้ามาเลยเก้าอี้
ตอนนี้ยังยืนที่ยืน
ยืนค่ะยืน
ว่างหลายตัว
แม่ครับ
นะครับ
มาถ่ายรูปได้
เก้าอี้ด้านในว่างหลายตัวนะครับ
กอดได้หอมได้แต่ว่าอย่าเอาไม้แหย่รูนะจ๊ะ
ก่อนที่หมอลำจะทำการแสดงปัจจัยเขียนชื่อแล้วปัจจัยอธิษฐานเป็นผู้ใส่บาตรเองเลยนะ
อ่ะอีกหนึ่งนะครับผมร่วมตั้งร่วมตั้งนะครับย่างไปตั้งพูดตอนนั้นผมเออ
ทำบุญอธิษฐานทำความปรารถนาอย่าลืมอธิษฐานบุญกุศล
มาใส่กันกัน
อยู่ห่างไกลดอก
กันได้นะครับก็มีค่าสำหรับพี่น้องที่ทำบุญนะครับ
อีกกิจกรรมครับผมพี่น้องครับปลา ส้มปลาส้มปลาส้มปลาตอง
จะก็ไม่ดูแคลน
ส้มปลาตองครับพี่น้องครับ
กำลังทรัพย์พี่น้องที่ทำบุญได้หลักได้สิบบาทนะครับ
อร่อยแซ่บนัวทุกวันครับเพราะว่าเฮ็ดไปสดทุกเล่นครับ
เป็นห่วงก็คืออยากให้พี่น้องได้ทำกันมา
อ่าปกติราคา
เอา
เขียน
หนึ่ง
มานอน
ชื่อกัน
ร้อยแปด
ตะเวน
ก่อน
สิบบาท
เสร็จไหม
วันนี้เราไม่ขาย
มานอนตะเวนจากแห
ให้
มาชื่อกัน
สองคน
ลดราคาพี่น้องเพิ่มให้ครับเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ก่อน นะครับ ให้เป็นส่วนหนึ่งที่ เราจะได้
ครับผมสิบสองรอยังไงเลยนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาไปเป็นกับแก้มก็ได้
ร่วมกันทำสมาคมกันพระกุศลทำการกุศลนะ ขอสำนึกถือด้วยขอไปอนุโมทนาบุญ
แม่ค่ะเบาๆด้วยจ้าเบาๆด้วยจ้ายางเบาๆเลย
อ่า
ด้วยนะมาเขียน
ค่ะเบาๆ
เรียนเชิญที่เต็นท์กิจกรรมนะครับพี่น้องครับก่อนที่จะเข้าต่อ
ชื่อ เอามาเพิ่มเติมก่อนเอามาเพิ่มเติมก่อนนะครับเอา
สู่
เอก
มาเติมไหนเพิ่มเติมอีก
การ เปิดอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้การแสดงครับ
เอก
อ่านั่งเลยนั่งเลยเขียนชื่อนั่งเลยนะให้การมาทำบุญกันนั่ง
ขอได้ เสียงของผู้สติได้ครับก็มีครับพี่แม่เอายังครับพี่แม่
ปลาล่ามาจ้ามาแดงบอง
เลยลูก มาทำบุญ
อ่ะ
บองโต๊ะค่ะบองโต๊ะเก้าสิบเก้าบาทสนใจเรียกได้เลย
กัน เขียนชื่อกันก่อนนะครับ
พระเอกนักยังอยู่นะครับใครอยากกอดอยากหอมอยากถ่ายรูปเรียนเชิญนะพี่น้องเด้อ
รอสักครู่เอานั่งกันตรงนี้นั่งหนึ่งตัวเอานั่งเล
เอาปูน
ย
การที่จะเข้าสู่หลังห้างหลังที่
ที่แมว แม่
ที่ว่างหนึ่งตัวได้เลยจ้า
นะครับในช่วงนี้ กับทุกกิจกรรมของเรานะครับ
อ๋อมันอยากให้พระเอกย่างไปขาย
สาธุ เอาเข้ามา
ตรงไหนล่ะครับของไหนครับยกมือขึ้นพี่น้อง
ลอยก็บ่ลอยเนาะ
ดู
ยกมือขึ้น
หาอยู่
ดูดูดู
หาที่ไก่ไปห้างมาเลย
อ่าที่ตามอัธยาศัยเลย บริจาคโลงศพสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
อ่า
ทำบุญสะดอกเคราะห์จ้า
เอาจักปูค่ะ เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ทำบุญสะดอกเคราะห์บูชาโลงศพ
นี่เด้ร้อยห้าสิบค่ะแซ่บสมปลาก็แซ่บค่ะ
ผ้าขาว เอาผู้ด้านในว่างสองตัวเชิญจ้า
เก้าสิบเก้าบาทนะคะวันนี้โปรโมชั่นห้ากระปุก
อ่า ผู้ด้านในว่างสองตัวเชิญเลยครับ
ไป
ค่ะปะตอง
อ่ารับแผ่นชื่ออนุโมทนาเพื่อเป็นสร้างโลงศพนะลูกนะ
ไปย่าง ซื้อไปจากสิบปุ๊ก
เชิญได้เลยนะคะ
ขอรับพรอุทิศส่วนบุญเป็นบังเป็นบุญไปรับผ้าขาวเขาถวายต่อ อ่าสวดน้ำรับพร อนุโมทนาอนุโมทนา
ครับพี่น้องครับตอนนี้สองนาทีหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่
เอาจักปูค่ะ
ในยูท
ครับคือช่วยกันสนับสนุนอย่างเป็นทางการ
ุบแล้วก็เลย
แซ่บแซ่บแม่
แต่ไม่เสียของเราสบู่ขึ้นมาด้วยครับ
โอ้ยเปิดได้สองหมื่นเนาะ
เหลือตอนนี้ครับพี่น้องครับสบู่อาโกกอนเร่ครับผม
พี่น้องทางไหลมาหลายทางเลยทำบุญพร้อม
ครับผิวกระจ่างใสปกติ
เป็นดังซ่อนบุญนี้พี่น้องทำบุญก็ดีใจ
โปรโมชั่นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท วันนี้เราไม่ขายเราขายแค่
พี่น้องเป็นคนที่ยังไม่ถามหา
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับแถมสบู่เป็นก้อนของพี่น้องเด้อ
พี่น้องเดินเดินมา
เอาอย่างละ
ถ้าพี่น้องก็สะดวก
เยี่ยมมาแล้วก็
เอาส่งปลาแล้วนั่น
ยังนะครับจากทีมงานของเรา
เก็บที่ได้ของน้ำมนต์กัน
เดี๋ยวเราจะลงไปส่งเองนะครับเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
เอาอะไรเลยโอ้ โอ้ยสิซื้อกระตาไม่ใช้ก็หมดหรอก
ครับที่บอกที่ที่เราบอกก็
ไป
ใช้ระบบการได้นะ
ใน
นอน
ครับ
เขียนชื่ออุทิศส่วนกุศลหาปู่ย่าตายายหาพ่อหาแม่สามีภรรยาที่ล่วงลับไปจากเขียนชื่อลงไปเด้อ
อะไร นะ นะก็
ได้เยอะได้เยอะ
คิดฮอดผู้ใดเขียนลงไปโลดปู่ย่าตายายเฮา
ผสมผสมผสมร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
เออ
ญาติโกโหติกา
ปลาส้มครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไปยังลาไป
ตรวจน้ำรับพรอุทิศส่วนกุศล
บาท ปกติราคาหนึ่ง
เอ็ด
กันดีนะครับ
ร้อยแปดสิบบาทให้มาขายครับพี่น้องครับ
ให้พี่น้อง
มื่อนี้ลดราคาพิเศษให้กับพี่น้อง
บอ บอเอกไม่แน่ใจปลูกสองคน
กัน
เรียนทางครับที่เมืองร้อยเอ็ดนะครับ
สิบบาทสมเด็จ
พร้อมนี้ตรวจน้ำสะดอก
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เอา
เคราะห์
สิบสอง
เอาเฮ็
พร้อม
ห่อแบบจุกๆนะพี่น้องครับ
ดดีแต่เฮ็ดเป็น
ผู้ที่อยากให้สะดอกเคราะห์เด้อมาที่สุดท้ายแล้ว
ห่อใหญ่เต็มปากเต็มคำปลาส้มปลาตองครับพี่น้องแฟนครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นั่นสะดอกเคราะห์ต่ออายุกันที่สุดท้ายกันไหลไปเลย
ผู้ใดไม่สะดวกเดินมาบอกด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวเราจะลงไปส่งเองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
นะครับผลสุดท้ายแล้ว ผู้ใดไม่เหตุผู้ใดไม่เขียนชื่อ
เอก ไปปลูกไปไงสองไปไงซื้อ
พระสงฆ์พระสองเด้อครับเด้อครอบครัวดาวฝนไทย
ปลาแดก ไปไงปลูกลูกถือไปพร้อมถือไปพร้อม
พระจันทร์เนี่ย ครับคนที่ขันเข้ามา
เออนอนกันนอนแน่
ของข้างทางนะครับมาสะดอกเคราะห์
โทษนะครับแม่โทษครับโทษครับ
ดัก
ถวายโลงศพ
โทษอะไร
ทำบุญบูชาพระขาวถวายโลงศพสะดอกเคราะห์กัน
เป็นว่าจะได้ เอ๊ะ
นะครับ
เป็นว่าจะเล่นเพีย
เรื่องไปดูนั่นไปอีกตัวไหนว่านั่นเลย
คือไม่ได้ขันไปหาหมอหรอ
ผมพอจะได้เขียนชื่อนะครับ
แย่แม่หาสิบบาทแย่หาสิบบาท
เป็นลูกสาวลูกชาย
เอาคาว่าคาว่าเม็ดเม็ดเม็ด
เพื่อมาเพื่อมาไปได้เขียนชื่อ
เสียงจากเวทีทำการแสดงสดหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับแฟนๆครับ
หน้าวัดโบราณโอบัน
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระ
สามทุ่ม ที่นาฬิกาสามทุ่มตรงนะครับเวลาทำการแสดงนะครับ
พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปครับ ผู้นำชุมชนทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครอง
พาพระ
มาอุดหนุนได้อุดหนุนนะครับ
ครับ รวมไปถึงคณะกรรมการฝ่ายจัดงานทุกท่าน
พี่น้องเนาะ
ขออนุญาตนะครับลานบุญทางโน้นด้วยกันแล้วกันครับ
อนุโมทนาน้ำแดง บุญกุศล
ก่อนใส่ไปหอดพรุ่งนี้
สามทุ่มตรงครับแฟนๆครับ
นี่เราเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ทางทีมงานคณะกรรมการพร้อมแล้วที่จะทำพิธีเปิดการแสดงครับ
ขอให้ทุกคนเป็นความเจริญสุข
เสียงปรบมือดังต้อนรับพิธีกรดำเนินการบนเวทีแห่งนี้พร้อมกับทีมงานคณะกรรมการครับ
ผู้ที่มีสิทธิ์ นั่งทำบุญกันไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
เปียคือว่าพากันไปตั้งอะไรมันจอดไหม
เออเนาะ
คุณไหม จอด
จอดทั้งหลัง หวังคนยัง
บ่ล่ะเนี่ยมันมาอ่อเพราะกระเทือนปวด
กราบนมัสการองค์พระมหาธาตุที่เคารพอย่างสูง กราบนมัสการท่านพระครูอดุลจันทคุณเจ้าอาวาสวัดพระอุดมเวทพร้อมคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพ ขอต้อนรับท่านพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน ที่ใจบุญทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานนมัสการองค์พระมหาธาตุในค่ำคืนสุดท้ายด้วยความยินดียิ่งค่ะ ในค่ำคืนนี้ได้รับเกียรติจากท่านกำนันตำบลพนมไพรพร้อมคณะกรรมการบนเวที ดิฉันขอแนะนำท่านพรพิรมบุญหงษ์กำนันตำบลพนมไพรค่ะ ท่านประภัยศรีอารีเอื้อพัฒนาการอำเภอพนมไพร ท่านศิริศักดิ์สอสมบูรณ์สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพนมไพร ท่านทวินจันทมาผู้ช่วยเลขานุการ ท่านมานิตผู้ปัวผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลพนมไพร ท่านสันติ